ยกที่3
สวัสดีทุกท่านครับตามหน้าปกเลยครับมวยคู่นี้ฝ่ายแดงเสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์ครับฝ่ายน้ำเงินนี่ขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ นี่คือยกที่3แล้วนะครับก็ราคาไปน้ำเงินแพงแล้วแต่จะให้ดูครับ พามาเบิงพี่น้องพามาเบิงออกสไตล์มาล่อฝีมือของขุนศึกน้อยครับ โอ้โห มาล่อเจอป้าก๋อยครับ แดงนี่เดินบุกแล้วครับยางเขาหาเสือใหญ่เดินเข้าไปคิดเตะขวาขุนศึกน้อยเตะซ้ายสูงครับโอ้โหดูรูปร่างครับ ก็ตอนประกบกันมาใหม่ๆนี่ก็มองถึงเรื่องของกระดูกนะครับว่าขุนศึกน้อยในกระดูกจะผ่านได้ไหมนะครับก็เอามาวัดชั้นเอามาวัดฝีมือกันเพราะว่าเสือใหญ่เองนี่ตีมาโดนกลัวนะครับตีโดนแล้ว ตีมาตั้งแต่พูนสมัยตีกับน้องโลดนี่กับมีชื่อเสียงดังขึ้นมานะครับส่วนขุนศึกน้อยครูโต้งมวยไทยนะครับย้ายมากับบูมก็เริ่มได้ต่อยออกทีวีกันดีขึ้นมาเรื่อยๆกันครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ ขุนศึกน้อยอยู่ภาพบูมเด็กเซียนฟอร์มล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนครับส่วนเจ้าเสือใหญ่ครับมีแพ้คะแนนสแกงามไฟแพ้สแกงามนี่ก็ต่อยได้ดีมากเสือใหญ่นะครับมาเบิ้งครับ เสือใหญ่เดินเดินเข้าไปต่อย 1-2 เตะขานั่นแหละครับเป็นชุดครับเตะหัวขึ้นขุนศึกน้อย ต่อยนี่ครับโอ้โห ปลายหมัดซ้ายแล้วก็มีเตะขาหัวนำ แบบไหนเนาะนี่ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานี่อยู่น้ำเงินแพงแล้วนะครับอยู่น้ำเงินแพงนะครับประมาณ21เลยครับ น่าจะคุมอยู่ครับโอ้โหเตะซ้ายอ่ะเตะซ้ายไปอีกเทียนึงอ่ะ จังไดเคลียร์ขา โอ้ยอย่าเห็ดไอแห้งเลยเด้อหำ มาดูจังหวะนี้ครับเสือใหญ่ขยับเข้าหาครับย่างเข้าไปเตะซ้ายแล้วย่างเข้าไปคือแข้งซ้าย เตะขวาย่างเข้าไปถือแข้งขวาอีกเตะซ้ายเตะซ้ายไม่บาเดีย โปรยทองไปโอ้โหบวกศอกครับ เสือใหญ่ต้องจับให้ได้ครับหรือว่าจะต้องใช้หมัดใส่กกหูดีๆครับเพื่อที่จะต่อยบริเวณหม่องฟังล้ำครับของน้องให้ได้ครับถ้าจะมาสไตล์อย่างนี้เข้าไม่ถึงตัวยางเขาปฏิดกระถือแข้งล้วนๆแหละครับนี่ครับเตะหลุยเอาลองเบิ้ง เตะสวนกันไป เตะซ้ายครับ ถอยออกมาแยบ เตะซ้ายทวนไปอีกทีนึงป๊าดเตะหล่อเป้าครับแต่ว่า ดึงมาเตะซ้ายไปอีกเตะซ้ายไปอีกแม่ม เตะซ้ายเอาเครื่องแข้งเครื่องเข้าไป วี่วืดไปโอ้โหกระเด็นกระดอนครับเสือใหญ่ครับ เตะขาขึ้นเอาเสือใหญ่บอกเตะมาเลยบ่เจ็บบ่เจ็บบ่เป็นหยังบ่ระคายเคืองผิวหนังเด็ดขาด ทีไป ถีบน้ำแม่ม ก็ฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูช่องเราเป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์ครับก็เป็นประมาณนี้เลยครับแนวนี้ครับก็จะมีคลิปมวยข่าวสารวงการมวยนำเสิร์ฟที่นี่เสมอครับใครที่รักมวยชอบมวยฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับถ้ามาเวทีก็เดี๋ยวถ่ายมาฝาก
ยกที่สี่
นี่คืออีกหนึ่งคู่ที่นำมาฝากกันครับรูปเกมหลังจากนั้นนะครับคือเสือใหญ่นี่กับพยายามไล่ต่อยส่วนขุนศึกน้อยเองกะไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วนะครับคือเหมือนจะพยายามเก็บอาวุธนะครับทีมงานก็บอกคุมไปคุมไปนะครับ คือถ้าออกอาวุธเยอะกว่านี้มันอาจ จะดูไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะโชว์เกมรับครับแล้วก็คุมครับดูครับ มีจังหวะแยบมีจังหวะพยายามจะลุกมีจังหวะถีบป้องกันนะครับ ไล่ให้ฟังอีกหน่อยแล้วกันนะครับที่ขุนศึกน้อยชนะไฟนี้ก็เป็นไฟที่4ติดต่อกันเลยนะครับก็ชนะ4ไฟมาต่อกันแล้ว คือ เสือใหญ่เองเนี่ยพยายามแล้วแหละนะครับพยายามแล้ว
ยกที่ห้า
นี่ครับยก5ก็มาไล่ต่ออยู่พักหนึ่งครับสำหรับเสือใหญ่ครับ ดูครับเดินเข้าไปต่อยหมัดเตะขา แต่วันนี้มาเจอมวยที่เร็วๆครับ หลักเหลี่ยมฝีมือแล้วก็รูปร่างด้วย เตะครับ ดูครับ โอ้โหพยายามจะกระดกเท่เหมือนกัน ต่อยหมัดขวาอุ้ยวี่ไปเป็นตะยานอยู่ด้วย ก็หลังๆก็มีคนบ่นนะว่าแบบเอ้ยทำไมทำเป็นภาษาอีสานนะครับจริงๆผมมีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่องว่าส.พัฒนาชัยนะครับก็ลองพิมพ์กันไปดูครับส่วนช่องนี้นี่ชื่อช่องว่า Khaomuay นะครับก็จะเสิร์ฟข่าวสารวงการมวยและก็คลิปมวยต่างๆแบบนี้แหละครับแต่ว่าอาจจะ แกมภาษาอีสานหลายจักหน่อยนะครับก็ชื่นชอบครับ ก็คืออยากจะทำเก็บสะสมเอาไว้นะครับใครที่รักมวยชอบมวยไว้
ก็หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้าย ก็เดี๋ยวเราจะรวบรวมคะแนนยกคู่ครับ
นานๆเนี่ยเผื่อนักมวยอยากจะกลับมาดูอยากจะย้อนกลับมาดูนะครับก็อาจจะได้ดูคลิปในช่องของเราครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็อยากจะดูอะไรหรือว่าอยากจะรับฟังข่าวสารไหนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับทำคลิปต่อไป โอเคครับคู่นี้ก็ไม่มีปัญหาครับเป็นทางขุนศึกน้อยครับชนะไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแฮงซ้ำใบดีสุขุสุขคนครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ก็เป็นการของขุนศึกน้อยครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับเอาชนะคะแนนทางด้านของ